องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้เผยแพร่รายงานฉบับใหม่ ที่รวบรวมข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศทั่วโลก 11 แห่ง โดยพบว่าโลกเข้าใกล้ความเป็นไปได้ที่จะเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในช่วงปลายปี 2026 หรืออาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น หากมนุษย์ยังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทั้งนี้อุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้น 1.5 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม ถือเป็นสัญญาณอันตรายที่ถูกระบุไว้ในการประชุมระดับโลก ว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ผู้อำนวยการโครงการสภาพอากาศขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก มองว่าผลการประเมินในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย เมื่อดูจากรูปแบบของสภาพอากาศในช่วงที่ผ่านมา
Every decade has been warmer than the previous decade, and the trend continues to be upwards. So if you just sort of run it forward and extrapolate from the current trends, we will cross a global average annual temperature of 1.5 degrees at some point, perhaps in even the next 5 years, as our report indicates.
หากพิจารณาเป็นรายภูมิภาค ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปอเมริกาและยุโรป สภาพอากาศจะแห้งแล้งมากขึ้นในอีก 5 ปีข้างหน้า ส่วนภูมิภาคชาเฮลในทวีปแอฟริกา ตอนเหนือของยุโรป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิลและออสเตรเลียจะมีฝนตกหนักมากขึ้น ซึ่งผลการสำรวจในครั้งนี้มีความแม่นยำสูงกว่า90%ดังนั้นหากอุณหภูมิโลกเป็นไปอย่างที่คาดการไว้ การผลัดวันประกันพรุ่งเพื่อยุติการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคงไม่ใช่ทางเลือกที่ดี
The climate that we have now is a product of the atmosphere that we had 20 or 30 years ago. And if we wait another 20 to 30 years when we have a full-on climate crisis going on, and then decide that it's time to really do something serious about reducing emissions, it will be too late.
ในขณะที่อนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายหรือ UNCCD ได้เผยแพร่รายงานเรื่องผลกระทบจากภัยแล้ง ที่ระบุว่าตอนนี้โลกมาถึงทางแยก ที่จะต้องจัดการกับปัญหาภัยแล้ง และเร่งลดผลกระทบที่เกิดขึ้นทันที โดยใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มีอยู่ เนื่องจากข้อเท็จจริงและสถิติในรายงานฉบับนี้ ต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ว่าแนวโน้มของภัยแล้งจะรุนแรงมากขึ้นและกินเวลานานขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์เท่านั้น แต่ยังกระทบต่อระบบนิเวศและความอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งรวมถึงมนุษย์ด้วย รายงานฉบับนี้ระบุว่าในระหว่างปี 1998 ถึง 2017 ภัยแล้งได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจทั่วโลก มูลค่าสูงถึง 124,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหากไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจังในปี 2030 ประชากร 700 ล้านคน มีความเสี่ยงต้องย้ายถิ่นฐาน โดยมีสาเหตุมาจากภัยแล้ง และในปี 2040 1 ใน 4 ของเด็กทั้งโลกจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ ส่วนปี 2050 ภัยแล้งจะส่งผลกระทบต่อประชากร 3 ใน 4 ของทั้งโลก แนวทางการแก้ปัญหาที่นำเสนอในรายงานนี้ระบุว่าจะต้องหาทางยุติการตัดไม้ทำลายป่า และฟื้นฟูป่าไม้ควบคู่ไปกับการปรับเทคนิคการทำเกษตร ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน เช่น การใช้พื้นที่เพาะปลูกน้อยลงแต่ได้ผลผลิตมากขึ้น รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสร้างระบบเตือนภัยแล้ง เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางรับมือหรือแก้ปัญหาได้ตรงจุด และนี่คือคำเตือนที่ส่งไปถึงประชากรโลกและรัฐบาลทั่วโลก ที่จะต้องร่วมมือกัน เพื่อหยุดยั้งไม่ให้โลกนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตด้านภัยแล้ง